สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสามคนค่ะ ในช่อง YouTube โหราพารวยนะคะ อาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ
อาจารย์แป๊ะตักศิลาครับ
อาจารย์โต้งตักศิลาครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรูปแบบใหม่นะคะสองหนุ่มกับหนึ่งสาวนะคะซึ่ง
รูปแบบใหม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาพบกับดาวเด่นหกดวงเช่นเดิมนะคะ ซึ่งอาจารย์แอ้ได้นำดาวเด่นนี้มาจากท่านอาจารย์ยาขัตติยวัฒน์นะคะ และนำมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะคะ และวันนี้เราจะมีช่วงพิเศษนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงของอาจารย์แป๊ะที่เอ่อจะนำไพ่
เราจะมาเปิดไพ่ทายดวงกันนะครับในประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าในแต่ละวัน
ในวันนี้ในวันนี้คนไหนที่เกิด
ใช่ ก็ทั้งทั้งเจ็ดวันว่า
วัน อ่า
วันที่หนึ่งกันยายนนี้ใครจะมีโชค
อ่าใช่สงสัยอาจารย์แอดจะอยู่หนึ่งในนั้นค่ะ
ครับ อืม
<laughs> ก็ ท่านใดที่ได้รับฟังและรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเออสกู๊ปพิเศษตอนตอนที่อาจารย์แป๊ะเปิดไพ่ดูนะคะ แล้วก็ลองวิเคราะห์ตามพวกเราสามคนนะคะ ว่าดาวไหนมันจะมาแรงดาวไหนมันจะอ่อนกำลังในวันนี้นะคะ แล้วก็ทางสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์นะคะ ก็จะเปิดคลาสในหลากหลายวิชาด้วยกันนะคะ ซึ่งสถานที่ตั้งค่ะอาจารย์แป๊ะของเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่ ใกล้กับสถานีช้างเอราวัณนะครับหรือ ช้างสามเสียนนะครับตรงปากน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับลงที่สถานีช้างเอราวัณ เดินท่านนั่งรถโดยสารรถประจำทางก็จะมีหนึ่งศูนย์สอง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ห้าสามหก
ค่ะ ค่ะ
สายยี่สิบห้านะครับ ผ่านผ่านนะครับผ่านนี้หน้าสถาบันเลยครับ
ใช่ค่ะ
ตรงที่ป้ายรถเมล์ อุดมเดชนะครับ
ค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ แล้วก็ท่านใดที่ขับรถมาก็สามารถมาเอ่อจิ้ม จี พี เอส ได้เลยสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลานะคะ
ใช่ต้อง จี พี เอสได้ครับ
ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เอ่อช้างเอราวัณ
ช้างเอราวัณเลยเลยช้างเอราวัณมาให้ชิดซ้ายเลยครับ
จับจุด ค่ะ จับจุดง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะก็ยังมีคลาสวิชาหลากหลายวิชาด้วยกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีไพ่ป๊อกของอาจารย์แป๊ะสอนด้วย และอีกอย่างก็จะมีโหราหาหุ้น
โหราหุ้นเป็นเรื่องดาวเด่น
แล้วก็อีกหลากหลายวิชาใช่ไหมคะแล้วก็รวมทั้งโหราศาสตร์เบื้องต้นของอาจารย์โต้งที่สอน
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายวิชา มีวิชาอะไรบ้างคะ
อ่า ที่เปิดที่สถาบันเราเปิดคลาสนะครับอ่าได้แก่ไพ่รักษายุคนะครับไพ่ยิปซี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งโหราศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศาสนพิธีกรรมนะครับเราก็จะมีคณะคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมากด้วยประสบการณ์นะครับมาสอนครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะก็สามารถสอบถามมาตามเบอร์ข้างล่างนี้หรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่ แอทโหราพารวยแปดแปด นะคะว่ามีคลาสวิชาอะไรเปิดวันไหนนะคะมีอาจารย์ท่านไหนสอนบ้างและที่สำคัญเรายังมีคลาสที่สอนฟรีใช่ไหมคะใช่ใช่ก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้เนาะก็วันนี้เป็นไงกันบ้างคะสีเขียวเลยค่ะอาจารย์แป๊ะใส่สี
ใช่ครับ
วันนี้วันอาทิตย์สีเขียววันนี้โชคลาภครับ
เขียว อ๋อ ค่ะวันนี้ซึ่งเราอัดรายการกันก็จะตรงกับวันอาทิตย์นะคะอาจารย์แป๊ะก็จะใส่สีเขียวมาแต่เอ่อสำหรับดาวเด่นวันนี้จะตรงกับวันพฤหัสนะคะแล้วอาจารย์ต้องใส่สีอะไรนะคะ
ครับ วันพฤหัส
วันนี้ใส่สีชมพูเป็นเป็นอะไรครับสีชมพูอาจารย์แป๊ะ
อ๋อ
เป็นเดชวันนี้เป็นเดช
เป็นเดชเพราะว่ามีอำนาจร้อน
ใช่ ค่ะและอาจารย์แอ๊ก็ใส่สีชมพูเช่นกันวันนี้อาจารย์มีอำนาจ
คือ อ่า
มีอำนาจ
ค่ะ เนี่ยคุมอำนาจเลยตรงนี้
เออ
สองหนึ่งเลยโอ้โห
สองหนึ่ง
เออ
ค่ะวันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาพบกับดาวเด่นหกดวงเหมือนเดิมอาจารย์แอ๊ขออนุญาตเผยแพร่ให้ทุกท่านทราบนะคะ
อ่าครับผม
ก็เรามาเริ่มกันที่ดาวหนึ่งนะคะหรือดาวอาทิตย์ค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวางลูกที่ห้ามีดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะสำหรับดาวหนึ่งดาวดวงแรกวันนี้อยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์และยังได้วรโคตนวางอาจารย์แอ้ขออนุญาตถามอาจารย์โต้งค่ะว่าเปอร์เซ็นต์ดาวหนึ่งของวันนี้ จะมาสักกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าดาวหนึ่งนะครับผมให้เป็นวรโคตด้วย
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์แอ้ขออนุญาตเขียนไว้เลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าดาวดวงต่อไปนะคะเรามาเริ่มกันที่ดาวสามค่ะคือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นราชาโชคแถมยังเป็นปลักอีกด้วยเกาะอยู่ณวางลูกที่สี่ค่ะมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้ณวางบริสุทธิ์นะคะสำหรับดาวดวงที่สองคือดาวสามค่ะอาจารย์แป๊ะอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแล้วก็ยังได้นวางบริสุทธิ์ตามหลักวิชาการค่ะดาวดวงนี้น่าจะมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตามหลักดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งภูมิปโลฤกษ์
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นภูมิปโลฤกษ์เป็นฤกษ์ ของถิ่นฐาน
ค่ะ
การก่อสร้างเป็นหลักเป็นฐานนะครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่ในตำแหน่งป่า
ค่ะ
ได้ราชาโชค
ค่ะ
ราชาโชคคืออยู่เฉยๆก็จะมีโชคมีลาภมาให้นะครับ
ค่ะ
แต่ลำดับนี้จะเป็น ปะคือว่า ตรงข้ามเราคือเราได้มาก็จะต้องให้มีคนมารับต่อไปนะครับคือ
อ่า
วันนี้ก็ตำแหน่งระวางบริสุทธิ์
ค่ะ
ดาวอังคารกลับบ้านนะครับ
ดาวคันกลับบ้าน
ดาวอังคารกลับบ้านก็ เป็นหลักเป็นฐานนะครับ
ค่ะ
ดาวดวงนี้ก็
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้อาจารย์โต้งให้ดาวหนึ่งเก้าสิบดาวดวงนี้แปดสิบนะคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูดาวต่อไปนะคะดาวต่อไปก็คือดาวห้าค่ะหรือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะอยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวางลูกที่ห้าค่ะมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกอีกด้วยค่ะดาวห้าวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์โต้ง
อ่าเป็นนวางปู่เอกด้วยนะครับแล้วก็เป็นเป็นเกษตรด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยังไม่ถึงร้อยเนาะ
ยังไม่ถึงร้อยครับ
โอเค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และดาวดวงต่อไปค่ะคือดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นราชาโชคนะคะก็อยู่ณวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางและยังได้ณวางปุเอกค่ะอาจารย์แป๊ะสำหรับดาวหกวันนี้
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์ค่ะ
ดาวศุกร์ในวันนี้ ได้อนุเกษตรสลับเรือนนะครับ
ค่ะ
อ่าก็อาจจะมาช้าหน่อย
ค่ะ
ได้ตำแหน่งราชาโชค
ค่ะ
นะครับ ได้ตำแหน่งปุเอกดาวพฤหัสเป็นเจ้าเมื่อวานนะครับ ก็ดาวดวงนี้วันนี้ก็ยังให้อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นสลับเรือน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สลับเรือนนะคะสำหรับอาจารย์แป๊ะวิเคราะห์ว่าน่าจะ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโอเคค่ะดาวดวงต่อไปนะคะคือดาวเจ็ดค่ะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรค่ะเกาะอยู่ณวางลูกที่เจ็ดมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะอาจารย์โต้งคิดว่าวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ดาวเสาร์จริงๆครับเป็นดาวเสาร์ดาวแห่งการเชื่องช้านะครับ
ค่ะ
กลัวจะมาช้าหรืออาจจะมาแต่ผมให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะคะค่ะแล้วก็มาเริ่มดาวดวงต่อไปนะคะคือดาวสุดท้ายของประจำวันนี้นะคะคือดาวแปดค่ะหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชคเกาะอยู่ณวางลูกที่เจ็ดมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะวันนี้ดาวแปดดาวราหูสำหรับอาจารย์แป๊ะวันนี้มากี่เปอร์เซ็นต์คะ
ราหูตกภพสหัชชะ
ค่ะ
ครับเทวีโชค
ค่ะ
ครับ ดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง
ค่ะ
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็วันนี้ดาวเด่นประจำวันหกดวงนะคะสำหรับอาจารย์แป๊ะและอาจารย์โต้งได้วิเคราะห์เพิ่มเติมให้นะคะในแต่ละดวงดาวนั้นๆก็มันจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นซะส่วนใหญ่นะคะที่สำคัญมันอยู่ที่ตัวเรามันอยู่ที่เทคนิคมันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะอาจารย์แป๊ะบางทีอ่ะมันอาจจะมาเช้าปังปังปังเลยบางทีก็อาจจะมาเย็น
มาจนมาบ่าย
มาบ่ายอันเนี้ยเราลองจับแนวทางแล้วก็ลองวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ที่สำคัญนะคะใครที่อยากจะได้รับดาวเด่นแบบพิเศษพิเศษแบบนี้ดาวเด่นของอาจารย์แป๊ะที่อาจารย์แป๊ะวิเคราะห์ให้ตามช่วงเวลา แม้กระทั่งของอาจารย์โต้งแล้วก็ของอาจารย์ท่านอื่นในตักศิลาของเราสามารถเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ฟรีได้ที่
ไลน์แอดโหราพารวยแปดแปดครับผม
ใช่ค่ะก็ทางกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็มีกฎกติกาอยู่ท่านใดที่รับได้ก็เรียนเชิญแต่ท่านใดมองว่าเฮ้ยอาจารย์มันแลดูแล้วยุ่งยากอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรติดตามเราทาง YouTube แล้วก็ทางเพจโหราพารวยนะคะตอนนี้อาจารย์แป๊ะกำลังขมักเขม้นมากเลยจะ
กำลังกำลังจะ
อาจารย์อา
หาตัวโดดเด่น
อ๋อหาตัวโดดเด่นให้นะคะแบบวิเคราะห์แบบฟันโชะฟันโชะอย่างนี
ประจำ ประจำวัน เอาตัวเดียว
เมื่อกี้อาจารย์แอ้ยังไม่บอกเลยว่าเข้าเข้าแล้วเข้ามาแล้วเสียค่าใช้จ่ายไหมบางทีสมาชิกท่านจะ
้ อ๋อ สำหรับทางกลุ่มของเรานะคะก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเข้าฟรีนะคะก็คือเราเข้าไปรับดาวเด่นประจำวันได้คือมีหลากหลายอาจารย์เลยที่วิเคราะห์แนวทางให้นะคะ
ครับผม ใช่ครับก็คือทำตามกฎของกลุ่มที่กติกาของกลุ่มที่ขึ้นมาครับ
กติกาใช่ ใช่คือเราก็อยู่กันแบบพี่น้องช่วยเหลือกันหมายถึงว่าสอดส่องดูแลเพราะว่ามันจะมีพวกมิจฉาชีพ
ครับผม ใช่ครับ
เราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยตรงนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรื่องฟันโชะสำหรับวันนี้แต่ละอาจารย์อาจารย์แอ้ขออนุญาตเอาเป็นท้ายคลิปแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูเอ่อการวิเคราะห์การอะไรเขาเรียกเอ่อ
ได้ได้
เปิดไพ่เปิดไพ่ประจำวันสำหรับใครที่จะมีโชควันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะอาจารย์แอ้จะอยู่หนึ่งในนั้นไหมอาจารย์โต้งปกติชอบเสี่ยงโชคไหมคะ
ชอบอยู่แล้วครับแล้วอาจารย์แอ้เยอะไหมล่ะสองงวด
อ๋อ เดี๋ยวไม่เยอะค่ะ อาจารย์แป๊ะ
อ่า
อ่ะให้
สลับ
สลับยังไงคะ
สลับเลย
สลับแบบจับแบบนี้เหรอคะหรือว่าสับสับ
สับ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 
สับสับ
อาจารย์แอ้ทำไม่เป็นเลยอ่ะ
อุ้ย
ปกตินี่ นั่งหน้าตลอด
เอ๊ะรู้กันหมดเลยนะอาจารย์โต้ง
อยู่ในกองถ่ายนี่แต่นั่งหน้า
จ้ะ
โอเคสับแล้วค่ะแล้วยังไงต่อคะ
อ่าตัดตัดตัด
ตัดนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แอ้ขออนุญาต
ตัดครึ่ง
วางด้านหน้าให้ทุกท่าน รับชมกันเลยนะคะแล้วก็ตัดครึ่งค่ะ เฮงแน่เลยวันนี้เราใส่สีชมพูกันด้วยค่ะ
สีชมพู
อ่า กล้องน่าจะมองไม่เห็นเดี๋ยวจะให้อาจารย์แปะเอ่ออธิบายนะคะ มันหมายถึงอะไรคะ
ไม่ใช่จะจับให้ดูครับ
อ่าค่ะ ศาสตร์นี้อาจารย์โต้งได้เรียนบ้างหรือยังคะ
รออาจารย์แป๊ะสอนอยู่ครับ
อ๋อรออาจารย์แป๊ะสอนอาจารย์แป๊ะคิวไม่ค่อยว่างเลยใช่ค่ะคิวไม่ค่อยว่างนะคะท่านใดที่อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับทางด้านศาสตร์นี้
ไม่ค่อยว่าง
ก็ ท่านจะเรียนทางศาสตร์นี้ก็ต้อง
ค่ะ
รอสักแป๊บหนึ่ง
รอสักแป๊บหนึ่งค่ะ
เพราะยังต้องรอทำตำรามาก่อน
อ่ารอทำตำรานะคะ
กำลังกำลังเริ่มจะเขียน
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ใช้เป็นการดูส่วนตัวไปก่อน
อ่าดูส่วน
ก็คล้ายๆกับ พวกไพ่เหมือนกันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้
เดี๋ยวจะชนนะครับ
อ่าก็จะเป็นแบบนี้แหละครับวันนี้ วันนี้วันที่หนึ่งงั้นเราจะดูวันที่หนึ่งกันยายนนะครับวันพฤหัสคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้หมายเลขเจ็ดดอกจิก
ค่ะ
ก็ต้อง ถ้าท่านจะเสี่ยงโชคในวันนี้ก็ต้องดิ้นรนหน่อยครับ ให้ออกจาก ต้องไปซื้อแถวตลาดนะครับ
อ่าต้องไปซื้อแถวตลาด
แถวตลาดแล้วก็เป็นพวก เดินขายไม่ไม่ไม่ควรที่จะซื้อตามแผงใหญ่ๆ
อ๋อต้องเดินไปตลาดใกล้ๆบ้านให้ซื้อสำหรับคนที่เออเดินขายไม่ใช่ปั่นจักรยาน
ใกล้ๆบ้านหรือที่ เดินขายหรือปั่นจักรยานก็ได้ปั่นจักรยานแบบ
อ๋อปั่นจักรยานได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่ว่า ไม่ควรที่จะไปซื้อแบบที่แผงใหญ่ๆอย่างแม่จำเนียรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาจารย์แป๊ะเน้นเน้นสีเน้นสีคนใส่ใส่เสื้อไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ได้เน้นสี
ไม่ได้ไม่ได้เน้น
สีคน
แต่
สี
ใส่เสื้อ
คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อใกล้ๆบ้านก็คือตลาดนั่นเองคนที่พลุกเออเขาเรียกว่าสถานที่พลุกพล่าน
อ่า อ่า
และก็ให้ซื้อกับแม่ค้าที่ หาบเร่อย่างนี้
หาบเล่แบบเดินเดินไปเดินมาหรือปั่นจักรยานแบบ
เดินไปเดินมา จักรยานอ่า
ขายคนเดียวอ่ะ
ขายคนเดียวอ่า
ขายคนเดียวไม่ไม่ได้แบบไม่ได้วางเป็นกลุ่มขายอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
โทษนะคะอาจารย์โต้งเกิดวันอะไรคะ
จะวันเสาร์ครับ
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะคะ
อ่าเสารอ
อ่าวันอาทิตย์ใครที่รับฟังอยู่นะคะแล้วก็มีโชคลาภวันนี้เนาะ
อ่า
คอมเมนต์มาได้เลยว่าได้รับโชคแน่นอนโหแบบอาจารย์แป๊ะทำนายแม่นมากนะคะอยากให้ทุกท่านคอมเมนต์
อ่า อ่าอันนี้วันอาทิตย์นะครับ
อ่าต่อไปค่ะวันอะไรคะ
ต่อไปเป็นวันจันทร์
สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นี่ราชรถจะมาเกย
โอ้โหราชรถมาเกยเลย
อ่าวันจันทร์นี่ราชรถจะมาเกยแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่านั่งอยู่หน้าบ้านซื้อแถวหน้าบ้านก็ได้ครับไม่ต้องไปดิ้นรนไปที่ไหนเดี๋ยวโชคลาภจะมาหาเองนะครับ
อ๋อนั่งอยู่นะแล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้อาจารย์ถามสมมุติว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วรถ <laughs> เออรถไม่ได้มาผ่านในหมู่บ้าน
ก็
ต้องซื้อยังไงคะ
ก็ควรจะไปซื้อที่แผงใหญ่ๆ
อ๋อโอเค
ไม่ไม่ไม่เหมือนกับวันอาทิตย์ถ้าวันอาทิตย์นี่ ต้องตลาดนัดหรือหรือตลาดขายกับข้าวทั่วไป
ต้องตลาดนัด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ท่านใดที่บ้านอยู่ติดริมถนนใหญ่
อ่า
รถผ่านมาเรียกซื้อเลย
ซื้อตามห้างก็ได้ครับถ้าไปเดินห้างไปอะไรเนี่ยเป็น
อ่า
อ่าเนี่ยราชรถ
ราชรถมาเกยหรือแม้กระทั่งใครที่อยู่บ้านในหมู่บ้าน
อ่าราชรถจะมาเกย ครับ
ขับรถออกไปค่ะซื้อในแผงใหญ่ๆหรือในห้างท่านจะมีโชคลาภนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ดูดูดูหน้าเนี่ยครับว่าเป็นเลขอะไรที่ควรจะนำไปเสี่ยง
อันนี้ดาวอะไรเอ่ยดาวอะไรคะดาวเสาร์ค่ะอ่ะ
เสา อ่าควรจะนำไปเสี่ยงคนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์
วันจันทร์นะคะให้ติดดาวเสาร์ไว้
นะครับ อ่า
นะคะอ่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปวันอังคาร
อาจารย์แป๊ะเกิดวันอะไรคะ
วันพฤหัสครับ
อ่าวันอังคารค่ะ
วันอังคารนะครับวันอังคาร จะมีโชคก้อนใหญ่
มีโชคก้อนใหญ่
ครับ
ถ้าเทียบกับวันจันทร์เมื่อสักครู่
อ่าวันอังคารจะดีกว่า
วันอังคารดีกว่า
ครับ
ใครเกิดวันอังคารนะคะจะมีโชคใหญ่ฟังให้ดีๆค่ะมาจากไหนคะอาจารย์แป๊ะ
อ่า เป็นหนังสือสัญญาหรือว่า อะไรละพวกใบเสร็จต่างๆอ่ะ
ใบเสร็จอ๋อ
อ๋อใบเสร็จบิล
พวกใบเสร็จต่างๆพวกบิลพวกค่าน้ำค่าไฟ
บิลค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ
อ่าได้ดูที่ที่หางเลขครับ
รีบไปเปิดดูเลยค่ะใครที่มีใบบินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟนะคะไปดูเลยค่ะว่ามีเลขอะไรนะคะสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้
นะ ครับ ครับ อ่าก็ดู ดูหน้าตัวนี้ครับ
อันนี้ดาวอะไรคะ
อ๋อเลขสี่ไงสี่เรื่อง
ดาวพุธค่ะ
นะ
เอกสาร
อ๋
เรื่องเอกสารดาวพุธ
สี่เอกสารสัญญา
อสิค่ะ
อ่า
เออเลข
ค่ะ
นะ
สี่
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไปเป็นวันพุธ
วันพุธ อันนี้มีกลางวันกลางคืนไหมคะ หรือเหมารวมเลยวันพุธเลย
ไม่ไม่เหมารวม อันนี้วันอันนี้วันพุธกลางวัน
อ่า วันพุธกลางวันค่ะ
วันพุธกลางวันนี่
ใครที่เกิดพุธกลางวัน รับโชคจาก
ไม่ควรจะเสี่ยงโชค
ไหนคะ
ถึงจะ
ไม่ควรเสี่ยงโชคนะคะ
ถ้าเสี่ยงโชคก็ให้ไปฝาก
ฝากซื้อฝาก
ฝาก
ไป
แฟน
ซื้อ
ไปฝากเพื่อนสนิทที่ฝากซื้อ
ไปฝากคนวันนี้เลยค่ะไปฝากคนวันนี้นะคะ
เอ่อไปฝากคนวันอังคารก็ได้
ไปฝากคนวันอังคารค่ะ
อ่าแต่ถ้าซื้อเองก็
ซื้อน้อยๆครับ
จะเลือกอ่ะเป็นคนเลือกมากในวันนั้นเราเลือกมาก บกไปวนมาเลขมันก็จะผิดครับ
อ๋อ
แต่ถ้าฝากเขาไปซื้อ
ซื้อได้ก็ซื้อน้อยๆครับ
อย่างเราบอกว่าซื้อหนึ่งสองฝากเขาไปเลยเราจะได้ไม่ต้องไปเลือกเราจะได้ไม่ต้องไปเห็นเลขหลายเลขอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะได้ไม่ต้องไป จิตใจมันจะได้ไม่ต้องไป อะไรเขาเรียก
เหมือน
กลับไปกลับมาเอ่อ
เอ่อกลับไปกลับมา
รักตัวนู้นชอบตัวนี้
อื
อ่า
ม
คนเกิดวันพุธ
วันพุธกลางวันแม่แนะนำให้ซื้อด้วยตัวเองให้ฝากคนวัน
เอ่อ ใช่
อังคารซื้อ
วันอังคาร
อืม ค่ะ โอเค
อ่าต่อไป
ดวงต่อไปค่ะ
คนเกิดวันเสาร์
วัน
วันเสาร์ครับ
<laughs> วันเสาร์ก่อนใช่ไหมคะอ่าวันเสาร์ก่อน
วันเสาร์ครับวันเสาร์ครับ
คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ได้รับโชคไหมคะ
วันเสาร์วันนี้
โดน
ได้ดาวราหู ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่
ครูมิตรใหญ่ด้วยค่ะ
ก็ให้ไปหาเหมือนกับคู่มิตรใหญ่วันอาทิตย์นั่นแหละ
ค่ะ
ให้ไปหาที่ตลาด
บ้านอาจารย์โต้งอยู่ใกล้ตลาดไหมคะ
ไกลเหมือนกันครับ
ไกลอยู่เหมือนกันลำบากหน่อยนะ
ไกลเหมือนกัน
แต่ผมไม่ไปแล้วตลาดบ้านบ้านหมออาจารย์โต้งไม่ไปแล้ว
แต่ผมไม่ไป
แม่ค้ารังผึ้งหาย
โอเคค่ะ
เห็นภาพอาจารย์แปลแต่ผมก็มองอยู่เหมือนกัน
ก็ ก็
คุยอะไรกันคะ
ซื้อสำหรับพวก ที่ ไปตลาดหรือว่า
ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไหม
คนแก่นำเลขกับคนแก่
อ๋อต้องไป
คนที่มีอายุมากกว่า
ต้องไปซื้อในตลาดที่เป็นแม่ค้าคนแก่หน่อย สูงอายุสูงอายุหน่อย
คนแก่มีอายุ สูงอายุหน่อย
คิดคิดหนักเลย
เออ คิดหนักเลย
นะครับนี่สำหรับคนเกิดวันเสาร์
คนเกิดวันเสาร์นะคะ ลองดูค่ะ อ่ะ คนเกิดวันอะไรคะ
วันพฤหัส
อ่า วันพฤหัสบดีนะคะ
พฤหัสบดีช่วงล่วง จะได้โชค
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันนี้จะได้โชคค่ะ
แต่
แต่
ต้องดิ้นรนหน่อย
ต้องดิ้นรนค่ะ
ต้องดิ้นรนดาวอาทิตย์ ต้องดิ้นรน
ค่ะ ดิ้นรนยังไงคะอาจารย์แป๊ะ
ดิ้นรนเนี่ย ก็เรียกใช้อะไรความมานะในการหาอย่าเปลี่ยนใจ
อ๋อแสดงว่าเอาอย่างนี้เข้าใจแล้วค่ะความหมายต้องดิ้นรนหมายถึงว่า
ชอบเลขไหนแล้วเลขนั้นเลยอย่า
ฟังคลิปเมื่อสักครู่ย้อนกลับไปฟังใหม่ดาวหกดวงนั้นชอบดวงไหนเป็นพิเศษก็ฟันไปเลย
อ่า ใช่ฟันไปตัวเดียว
อ่าค่ะไม่ต้องลังเลนะคะ
เออ
มุมุมานะในเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
ฟันไปเลยอ่ะเออฟันไปเลย
จะชอบ ชอบชอบชุดใดชุดหนึ่งก็ให้เล่นไปเลยอย่าไปเปลี่ยน
ตัดสินใจ
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่าไปเปลี่ยนใจนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่าสำหรับคนเกิดวันพฤหัส
อันนี้ราหู
ต่อไปค่ะ
ต่อไปราหู
คนเกิดวันอะไรคะ
วันพุธกลางคืน
วันพุธกลางคืนกลางคืนค่ะ
ก็ ก็จะก็จะเหมือนกับวันพุธกลางวันแหละไม่แนะนำให้เล่น
อ่า
ให้ไม่แนะนำให้เล่นด้วยตัวเอง
สำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ
เอ่อก็ ถ้าท่านยังมีหนี้สินอยู่ไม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 ่แนะนำให้เล่นนะครับ
ค่ะ อ๋อ
คนเล่นก็น้อยหน่อยก็ฝากเพื่อน
ฝากเพื่อนก็ได้
ฝากเพื่อนที่เป็นผู้ชายผิวดำ
ฝากเพื่อนที่เป็นผู้ชายผิวดำ
อ่าเพื่อนเป็นผู้ชายผิวดำในการเสี่ยงโชคในครั้งนี้
ค่ะ
อ่า
คนเกิดวันพุธ
ควรจะสวดมนต์
ควรจะสวดมนต์ด้วย
ควรจะสวดมนต์ นะครับ
ดีนะที่อาจารย์ต้องไปก่อน
ต้องสวด ต้องสวดก่อน
<laughs> สวดก่อนหนึ่งตำราแล้วไปซื้อ
ใช่
ต้องสวดก่อนนะครับต้องสวดสวดเรื่อยๆสวดทุกวันได้ก็ดีนะครับ
ใช่
อ่าแนะนำให้สวดทุกวันนะคะเพื่อที่จะมนต์นั้นจะเพิ่มพลังงานให้กับเรา
ก่อน ให้สวดทุกวัน อ่า
บุญบารมี
อ่าเช้ามาก็ให้สวดอิติปิโสสักห้าห้าจบ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าอิติปิโสนะคะห้าจบค่ะ
อ่าอิติปิโสห้าจบนะครับสำหรับคนเกิด วันพุธกลางคืนหรือวันราหู
ค่ะ
ถึงจะได้คู่มิตรใหญ่นะครับแต่ว่า มันเป็นสีดำอ่ะ
เป็นสีดำ
มันเป็นสีดำมันก็เลยหนัก การหม่นหมองมันเอ่อมันหม่นหมองความทุกข์ระทม
หม่นหมองหน่อย หม่นหมองหน่อย
อ่าก็ท่านั้นก็ฝากเพื่อนซื้อ
ฝากเพื่อนซื้อได้เลยนะคะ
ฝากเพื่อนซื้อแต่ก็ไม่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 ควรจะเยอะนะครับเอาแค่พอโชคเรามี
ค่ะ ตามกำลังเรา
อ่าพอแค่โชคเรามีนี่แหละ
ค่ะ
อ่าถ้าเพื่อนบอก ก็ตามตามเข้าไปสักสิบยี่สิบบาท
อ่า
สักคู่สองคู่นะครับ
ค่ะ
ตามนี้ครับ
ค่ะวันพุธกลางคืน
สุดท้ายก็จะเป็น คนเกิดวันศุกร์
เกิดวันศุกร์นะคะ
คนเกิดวันศุกร์
เป็นไงคะวันนี้
ดาวพฤหัส
ค่ะ
สีแดง
ค่ะแรงฤทธิ์
ถ้าอยากจะได้โชคก็ควร
ต้องไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ป่ะ
จะต้องควรจะไปไหว้พระแม่
พระรหัส
พระแม่ลักษมี
อ๋อ
พระแม่รัศมีนะคะ
ดาวพฤหัสสีแดง
ขอพรค่ะ
พระพรพระแม่ลักษมีหรือ พระแม่อุมาเทวี
ค่ะ สำหรับ
ก็จะมีโชค
วันนี้ ค่ะ
ในวันนี้นะครับแล้วควรทำบุญใส่บาตร
ทำบุญใส่บาตรกราบขอพร
แล้วก็คนเกิดวันศุกร์วันนี้นะถ้าใครจะเสี่ยงโชค ปากต้องหนักแน่นนะครับอย่าไปหาด่าใครเขาวันนี้ทั้งวัน
<laughs> ปากต้องหนักแน่น
ปากต้องหนักแน่นเออใครว่าอะไรใครว่าให้ให้
ค่ะ ให้นิ่งเข้าไว้
ให้นิ่งเข้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็
บอกครับ
จะมีโชค วันนี้แนะนำใน
ในดวงทั้งเจ็ดวัน
ในดวงทั้งเจ็ดวันแนะนำวันนี้นะครับ
ค่ะ
จะเอา
วันจันทร์
วันไหนดีที่สุด
วัน วันที่นั่นที่สุดก็คือวันอังคาร
ไม่ไม่ใช่สิ วันอังคาร
อังคารรองก็ลองมาก็คือวันศุกร์
วันศุกร์
วันอังคาร
แล้วก็วันศุกร์แล้วก็จะมาเป็นวันจันทร์นะครับแต่วันจันทร์แนะนำให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ
อ่าอังคาร
ครับ
ศุกร์
นะ
แล้วก็จันทร์
จันทร์สามตัวครับ
อังคารศุกร์จันทร์นะคะสำหรับท่านใดที่เกิดอังคารศุกร์จันทร์นะคะลองนำไป
สามวัน สอดแทรกก็คือตัวนี้นะครับ
อ่า
สอดแทรกก็คือวันพฤหัส
ค่ะ ลองเสี่ยงโชคเอาตามที่เราโอเคแล้วก็ลองนำเอ่อทริคแบบนี้ดีๆสิ่งดีๆเหล่านี้ลองไปทำตามที่อาจารย์แป๊ะท่านแนะนำนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านศาสตร์ไพ่และก็รายวิชาอื่นๆกับอาจารย์แป๊ะอาจารย์โต้งแล้วก็อาจารย์อีกหลายๆท่านก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้ที่แอทโหราพารวยแปดแปดทางตักตักศิลาของเราก็จะเปิดคลาสกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะโอเคใครที่ได้รับโชควันนี้โชคเล็กโชคใหญ่อะไรก็แล้วแต่พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราว่างจะรีบตอบกลับโดยทันทีเนาะ
ถ้าใครที่ได้โชคแล้วก็
แล้วก็
เอาไปทำบุญกับพวกเด็ก
อ่าค่ะใครที่ได้รับโชคนะคะต่อยอดบุญโดยการทำบุญกับเด็กด้วยอ่ะทีนี้
พวกเด็ก กับเด็กกำพร้า
สมมุติว่า ถ้าใครอยากจะร่วมบุญมูลนิธิของเราตักศิลาของเราก็ต่อยอดบุญโดยการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะสามารถมาทำบุญกันได้ที่มูลนิธิตักศิลาเพราะว่าของเราจะมีโครงการดีๆช่วยเหลือสังคมโดยการเขาเรียกว่าเด็กพิการ แล้วก็ทุนการศึกษา
ทุน
ทุนการศึกษา
เด็ก สร้างพระอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เราต่อยอดบุญกันเรื่อยๆแบบนี้ไปในทุกๆครั้งอยู่แล้วนะคะใครที่ติดตามข่าวสารก็จะเป็นที่รู้กันเนาะก็เรามาบอกบุญกันค่ะสำหรับวันนี้เรายังไม่ฟันโชะเรื่องดาวกันเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเดี๋ยว
นะ งั้นขอเก็บนี่ก่อน
ขอเก็บก่อนค่ะได้เลยค่ะ
ขอเก็บก่อน
อาจารย์แป๊ะบอกขอเก็บก่อนนะคะโอเค วันนี้อาจารย์แอ้ขอฟันโชะดาวดวงเดียวตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะท่านใดที่อยากจะดูสถิติสามารถเข้าไปดูในกลุ่มไลน์ได้เลยเพราะว่าเราก็จะมีสถิติไว้ให้กับทุกท่านทุกอาจารย์อยู่แล้วนะคะฟันโชะดวงเดียวตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะคือดาวห้าหรือดาวพฤหัสค่ะอยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์และยังได้นวังปู่เอกด้วยสำหรับอาจารย์แอ้คิดว่าน่าจะมาแรงในช่วงเย็นๆนะคะลองติดเบิ้ลไว้ดูแล้วก็อาจจะมีติดปลายนวมช่วงกลางคืนลองดูนะคะแต่ท่านใดที่เอออยากจะรับสองตัวหรือสามตัว แอด ไอ ดี ไลน์ แอทโหราพารวยแปดแปดอาจารย์แอ้มีแนวทางไว้ให้สำหรับคนที่อยากจะเจาะลึกๆแล้วก็ตามเทคนิคอาจารย์แอ้นะคะสำหรับอาจารย์แอ้ให้ดาวห้าค่ะดาวพฤหัสอาจารย์โต้งค่ะหรืออาจารย์แป๊ะก่อนดี
อาจารย์แป๊ะก่อนนะครับ
อาจารย์แป๊ะก่อนก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็
ค่ะ
ดาวที่ว่า น่าจะมา
น่าจะมานะคะ
น่าจะมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ก็ดาวตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค
ค่ะ
ก็คือดาวราหูนะครับ
ดาวราหูนะคะอาจารย์แปะให้ดาวราหูนะคะ
ทั้งสองสองตัวล่าง สามตัว ซื้อลอตเตอรี่ได้ครับก็มี
ลอตเตอรี่ค่ะ
มีดาวราหู
สลากกินแบ่ง
มีดาวราหูผูกไว้นะครับ
ดาวราหูนะคะโอเค อาจารย์โต้งค่ะ
ส่วนผมอ่าเป็นดาวที่ชอบนะครับก็ไม่เหมือนใคร
ค่ะ ไม่เหมือนใครค่ะ
นะครับแต่ก็อยู่ในนี้แหละครับเป็นดาวที่มาช้าที่สุดของจักรวาล
อยู่ในนี้ค่ะ นี่ค่ะ
นั่นก็คือดาวเสาร์ครับ
ดาวเสาร์ค่ะ
ครับดาวเสาร์ครับ
ดาวเสาร์นะคะ
อ่าอาจารย์ไปให้แปดสิบผมก็แปดสิบเหมือนกันครับ
แปดสิบนะคะ อ่าอาจารย์แป๊ะให้แปดสิบอาจารย์โต้งให้แปดสิบสำหรับอาจารย์แอ้ดาวห้าอาจารย์แอ้ให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนะคะ แต่อาจจะไม่เหมือนกับท่านอื่นเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะแบบวิเคราะห์ไปแนวทางอื่นๆเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะแนวทางวิชาการเราสามารถนำมาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะบางท่านเอาไปใช้เขาเรียกว่าต่อยอดในการประกอบอาชีพและที่สำคัญประกอบอาชีพไม่พอยังมานั่งวิเคราะห์ดวงกันได้
ใช่
อ่า
เวลาเราว่างๆก็เนี่ยค่ะอาจารย์แป๊ะก็จะมาเปิดไพ่ดูให้เราแบบนี้แหละค่ะนะ
ใช่ครับ
ก็
ก็สนุกสนานกันไป
วิเคราะห์ตามดาวขึ้นในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใครที่ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปฟังไม่ทันว่าดาวดวงไหนอยู่ในนวางอะไรตำแหน่งอะไรย้อนกลับไปฟังได้นะคะแล้วก็ฟันโชะแต่ละท่านวันนี้อาจารย์แอ้ห้าอาจารย์แป๊ะแปดอาจารย์โต้งเจ็ดห้าแปดเจ็ดลองติดเอาไว้นะคะหรือในหกดวงนี้สามารถสลับกันไปมาได้เลยตามที่เราชอบ
ก็ใช้วิจารณญาณนะครับของแต่ละท่านนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับเปิดไพ่เมื่อกี้สี่ห้าเจ็ดด้วย
<laughs> เอาเขียนอ่ะสี่ห้าเจ็ดค่ะสี่ห้าเจ็ดนะคะเมื่อกี้ในไพ่นะคะลองวิเคราะห์ดูท่านใดได้รับโชคได้รับลาภก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะต้องลาไปก่อนที่สำคัญอย่าลืมอะไรนะคะฝากกดไลค์ค่ะ
อ่า ครับ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เปิดไพ่
กดติดตาม
กดสับกดติดตามกด subscribe นะครับ
อ่า subscribe นะครับ
ก็จะมีข่าวสารให้กับสมาชิกนะครับดีๆให้แก่สมาชิกครับ
ค่ะ ในทุกๆวันทั้งทางช่องทาง YouTube โหราพารวยแล้วก็ทางเพจโหราพารวยเช่นกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะลาไปกับดาวเด่นหกดวงทิ้งไว้ท่านใดรับโชครับรับลาภก้อนใหญ่ก้อนเล็กอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยขอเป็นคำสุภาพนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะพบ
ครับ
ครับ
กันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ